เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปกันที่คุณพีรศักดิ์พอจิตนะคะรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่2นะคะท่านมีความเห็นอย่างไรต่อเรื่องร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะไปฟังกันค่ะสวัสดีค่ะคุณพีรศักดิ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่านรัฐธรรมนูญแล้วตอนนี้กระแสก็ว่ากันไปนะครับท่านครับ ตอนนี้ทางสภานิติบัญญัติว่ายังไงกันบ้าง หรือคุณพิรศักดิ์ว่ายังไงบ้างครับ
ก็เป็นอยู่ในห่วงที่ ให้แสดงความเห็นกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก่อนที่ทาง กรรมการร่างท่านจะ วันสุดท้ายที่ท่านจะรับฟังคือวันที่
ค่ะ
ครับ
15หลังจากนั้นท่านก็จะไปแก้ไขหรือจะไปอะไรก็อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องเสร็จภายใน29 มีนานะฮะ
อืม ครับ
ในส่วนของสนช.เองนะครับผู้ดำเนินรายการทั้ง3ท่านนะครับ
ครับ
เราก็จะใช้ห่วงเวลาที่ ถึงวันที่15เนี่ยฮะทำ รับฟังความคิดเห็นให้เต็มที่นะครับ
ครับ
โดยวันที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทางกรรมการร่างเนี่ย นัด ทางสปท.กับสนช.นี่ร่วมประชุม
อืม
เราก็เลยมาคำนวณเวลาอะไรกันดูแล้วก็คงจะเป็นลักษณะว่า จะให้ สมาชิกเนี่ย ส่งคำถาม
ครับ
ครับ แล้วก็จะมี ตัวแทนของสนช.เนี่ยเป็นผู้ถามแทนนะครับเป็นการรวบรวมคำถามและถามแทนในประเด็นที่อาจจะ
อืมครับ
เอาตามเวลานะฮะแต่ว่าทุกประเด็นเนี่ยเราก็จะส่งให้หมด
ครับ อืม
นะครับนี่อันนี้คือกรอบคร่าวๆที่เรา วางการทำงานไว้
ก็คือพรุ่งนี้ประชุมแล้วก็รวบรวมคำถามและจะส่งภายในวันที่
แล้วเราจะ
15แหละครับท่านครับ
รอบแรกเราก็ส่งไปเลยครับ
อ๋อส่งเลย
อย่างวันนี้เราก็รวบรวมคำถามจนถึง พรุ่งนี้ก็ได้นะฮะ
ครับครับ
เราก็จะคัดเลือกว่าเรา ถ้าเวลาเรามีเท่าไหร่เนี่ยเราควรจะถามได้เท่าไหร่แต่เราจะเอาตัวแทนถามนะครับ
อืม ครับ
อืมแล้วใน
นอกจากที่ถามเนี่ยเราก็
ค่ะ
จะส่งให้กรรมการร่างทั้งหมดนะครับ
อืม
อืมค่ะประเด็นไหนที่ทางสนชดูเหมือนว่าถกกันเยอะๆเป็นพิเศษมีไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกันนะครับอย่างเรื่องของ
ค่ะ
บัตรเลือกตั้งใบเดียวนะฮะ
อาค่ะ
เรื่องของ คุณสมบัติของ
<clears throat>
องค์กรอิสระอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีหลายประเด็นนะครับเรื่องของ ที่ว่าให้พรรคการเมืองเสนอ ชื่อ3คน อะไรอย่างเงี้ยหลายประเด็นครับฮะหลายประเด็นนะฮะ
เสนอชื่อนายกนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็จะมีการรวบรวมอีกทีแต่ว่า
อืม
ผมจะพูดถึงกรอบการทำงานว่า เราก็ยังไม่พอแค่นี้นะครับเพราะว่า
ครับผม
วันที่5กับวันที่12นี่ก็จะ มีนัดประชุมให้ เฉพาะสนชเราเนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสซักถามกรรมการร่างอีก2 วันนะครับ
ครับ
อืม
เลยเราจะเชิญกรรมการร่างมาอาจจะเป็นท่านมีชัยจะมาเองหรือจะมอบหมายใครก็แล้วแต่ทางกรรมการร่างนะครับ
อืม ครับ
มาประชุม ร่วมกับสนชอีกสองวันนะฮะ
ครับ
ก็คงจะ
กำหนดวันหรือยังครับ10
วันที่5กับวันที่12ครับ
พอ5กับ12กุมภาเนี่ยนะครับ5กับ12นะครับอืม
ใช่ครับเพราะเราต้อง ก่อน15ครับ
ครับครับอืม
อันนั้นก็อาจจะเป็นเวทีที่ อาจจะมีการถามตอบอะไรกันมากหน่อยนะฮะ
อืมครับ
อืม สนชนี่ลงชื่อที่จะถามเยอะไหมฮะที่มีคำถามหรือว่าคนที่จะถามอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อวานนี้ก็เยอะหลายสิบท่านแล้วนะฮะ
อืม
อืมครับ
เราก็เลยต้องใช้วิธีการ <laughs> ตั้งผู้ถามแทนนะฮะ
ครับครับ
อืม
ซึ่งบ่ายนี้จะได้ข้อสรุปนะครับในการประชุมวิปของเราว่าเราจะใช้วิธีการไหนที่ชัดเจนนะครับ
อืม ครับทีท่าของสนชนี่ที่คุยกัน ในกลุ่มสนชนี่หนักใจกังวลแทนกรรมการร่างไหมครับหรือว่าดูแล้วมั่นดูแล้วดีดูแล้วสวยงามตามท้องเรื่อง ยังไงครับท่าน
ออกในประมาณ ก็ ค่อนข้างหนักใจแทนนะว่า
อืม
เอา
ถ้ามีการตอบไม่
<laughs> ครับ
คือเราจะอธิบายยังไงนะฮะว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะฮะเพื่อให้ประชามติผ่านแล้วก็ทุกอย่างจะได้เดินตามรถแมพได้นะครับ
อืม ครับเอ๊ะ
อืม
อืม
มีการถ่ายทอดทางไหนไหมครับถ่ายทอดทางวิทยุรัฐสภาไหมหรือว่าที่ไหนมีไหมครับ ถ่ายทอดเสียงตอนซักถามกันวันที่5กับ12เนี่ยครับ
คือถ้า วันที่5กับวันที่2นี่ผมเข้าใจว่าคงเป็นการประชุมสภา ตามปกติซึ่งเราจะมีถ่ายทอดเสียงโดย ปกติอยู่แล้วนะครับ
87.5 FM 87.5 ว่าอย่างงานวิทยุรัฐสภาครับ
ใช่ครับแล้วก็ถ่ายทีวีรัฐสภานะครับ
นอกทีวีรัฐสภาด้วยครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ติดตามดูได้ในเบื้องต้นก่อนเพื่อจะเป็นแนวทางการตัดสินใจของประชาชนนะครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
และขั้นตอนหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับท่านครับหลังจาก5กับ12นี้แล้ว15ก็รวบรวมความเห็นเสร็จสรรพแล้วยังไงฮะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็คงต้องสนชก็ต้องเตรียมรับมือว่า
สนชก็ยังไงต่อ
ถ้าประชามติผ่านใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะต้องออก กฎหมายลูกนะฮะ10ฉบับที่ท่าน มีชัยท่านได้ เขียนไว้นะฮะ
อืมครับ
เราก็ต้องเตรียมรับมือว่าเราจะเตรียมพร้อมว่ายังไงเพราะว่า อยากให้ทุกอย่างเดินตาม รถแมพนะฮะอยากให้มีการเลือกตั้งภายในปี
อืม
60 ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ รับปากกับทางสาธารณชนไว้นะครับ
ครับการออกกฎหมายลูกนี่ดูแล้วเนี่ยจะเป็นไปตามที่ทางกรรมการร่างว่าไหมครับคือคงจะต้องขยับเวลา64
อืม
64ออกไปอาจจะออกไปอีกสัก8หรือสักเท่าไหร่ประมาณนี้หรือ5หรืออะไรทำนองนี้ครับ
สนชเนี่ย เป็นฝ่ายรับนะฮะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องพยายามติดตามข้อมูลข่าวสาร
ถ้ากำหนดมาก็ต้องทำให้ทันไว้อย่างนั้น
คือของเรามีเวลานิดเดียวฮะสองเดือนนะครับ
อืมอืม ครับ
อืม
แต่ว่าเราอาจจะต้องลักษณะว่าเตรียมคนเตรียมข้อมูลไว้นะฮะ
อืมอืม
เพราะว่าที่พูดคุยกันในทางกรรมการร่างท่านจะเป็นผู้ยกร่างใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เราก็อาจจะต้องมีพูดคุยกันหน่อยว่ามันก็ต้องแบบ แก้ได้เหมือนกันนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
อืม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  ครับ
โดยส่วนตัวของคุณพีรศักดิ์เองอันนี้ถามในนามส่วนตัวเนี่ยนะคะใน
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับที่ร่างล่าสุดของอาจารย์มีชัยเนี่ยมีประเด็นไหนที่คิดว่ามีประโยชน์เป็นของใหม่แล้วเรายังไม่เคยมีคือน่าจะพูดถึงในส่วนประโยชน์
อันไหนชอบครับอันไหนชอบ
อืม
ค่ะ
คือมันก็ต้องมีทั้งส
สองด้านอืมครับ
องมุมนะฮะที่ยังติดใจอยู่ก็มีแต่ที่ว่าถูกใจก็อย่างเรื่องของไอ้ความเข้ม
ค่ะ
อืม
อืม
ที่จะทำให้คนเข้ามาสู่วงการเมืองของเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องค่อนข้าง
อืม
สะอาดแล้วก็
ครับ
อืมการคัดกรองคน
คนจะเข้ามาต้องเปิดตัวพอสมควรนะฮะ
นะคะ ค่ะ
อืม
คนจะเข้ามาสู่การเมืองจะต้องเปิดตัวคือต้องไอ้ คล้ายๆต้อง เรื่องภาษีเรื่องที่มาเรื่องรายได้อะไรก็
อืมอืม
ต้องชัดเจนแล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ย การตรวจสอบค่อนข้างสูง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะฮะ
อืมอืม
ว่า
อืม
อืม
มันเอาอะไรตามอำเภอใจนี่คงยากนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ที่แล้วก็เรื่องของการกำหนดให้ องค์กรแต่ละองค์กรที่มีหน้าที่จะต้องไปออกกฎหมายภายในเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เป็นการปิดจุดอ่อนที่เดิมเนี่ย
อืม
บอกว่าต้อง อะไรก็ให้เป็นไปตามกฎหมายลูกแต่ว่าเราไม่ออกกันสักทีมันก็ผล ในการร่างก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ
อืมครับ
เรื่อง
อืม
อืม
สิทธิอะไรทั้งหลายของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
อ๋อ ส่วนข้อกังวลข้อไม่ชอบล่ะครับมีอะไรไม่ชอบไหมครับมีอะไรท้วงติงไหมครับ
อันนั้นก็ ผมก็ยังห่วงนะห่วงเรื่องบัตรเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยครับ
ค่ะ
เออ
อืม
มันจะไปเป็นคล้ายๆบังคับใจคนเลือกมากไปหน่อยหรือเปล่าบางทีก็อาจจะชอบคนไม่ชอบพรรคบางทีอาจจะชอบพรรคแต่ไม่ชอบคนอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นข้อกังวลใจแต่ว่า
ก็ต้องรอชี้แจงว่าอย่างนั้นอืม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 
ก็ต้องลอง รอฟังคำชี้แจงว่า ไอ้เขาต้องการให้ทุกคะแนนมีผลอะไรก็มัน เราก็มาคำนึงเอาว่ามันจะมีผลดีหรือไม่ผลดีนะฮะ
อืม
อืมค่ะ
แล้วที่ไปรับฟังมาหลายๆภาคส่วนเขากังวลใจเรื่องการเลือกสว
อืมอืม
สว
แบบ
ไขว้ใช่ไหมคะ
ภาคส่วนเนี่ยภาค
ค่ะ
อืมอืมครับ
ส่วนเนี่ย เพราะเขา มีประสบการณ์ตอน สภาอะไรนะสภา
สภาผัวเมีย สภาไหนฮะอ๋อสภาเศรษฐกิจอ่า
พัฒ สภา เศรษฐกิจนะฮะ
ครับครับครับ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์นั้น
อืม
มาแล้วนะฮะโดย
ครับ
ระบบนี้
ครับ
อันนี้ก็
ที่บล็อกโหวตกันใช่ไหมคะ
นักวิชาการนะส่วนใหญ่ที่จะเป็นห่วงนักวิชาการเพราะว่าเขาเคยผ่านกระบวนการนั้นตรงนั้นมา
อืม ครับ
ครับ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ทั่วๆไปนะตอนนี้เราต้องฟังสมาชิกเขาก่อนนะครับ
แล้วก็รอฟังคำชี้แจงนะครับว่าอย่างนั้นวันที่
อืม
ใช่ครับ
5กับ12กุมภานี้เองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบพระคุณท่านรองมากครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณพีรศักดิ์
ครับยินดีครับทั้งสามท่านและท่านผู้ฟังและผู้ชมนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่2นะคะคุณพีรศักดิ์พอจิตนะคะ